พนักงานคนนี้จะใช่หรือยังหรือต้องหาใหม่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้ประกอบการที่กำลังลังเลว่า เอ๊ะ ลูกน้องคนนี้ฉันจะให้อยู่หรือฉันจะให้ไปดี หรือว่าเขาใช่สำหรับเราดีไหม หรือว่าเหนื่อยกับเขามากๆ ยังตัดสินใจไม่ได้ ดีเลยค่ะ ที่คุณเลื่อนมาเจอคลิปนี้ เพราะนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกกับคุณไพ่ที่ได้คือไพ่พระแม่โพธิ์ศพเป็นไพ่แห่งโภคทรัพย์ค่ะ พนักงานคนนี้คุณอาจจะต้องสอนงานวางระบบงาน ให้เขาสามารถจัดการงานด้วยตัวเอง ให้เขารู้ภาพรวมของงานทั้งหมด เมื่อเขารู้ภาพรวมของงานทั้งหมดแล้ว เขาจะสามารถช่วยคุณได้เป็นอย่างดีเลย เพราะเขาจะเก่งเรื่องของการจัดการการบริหารงาน เขาสามารถดูแลงานช่วยคุณได้ และจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในกิจการ ถ้าวันนี้คุณยังเหนื่อยกับการสอนหรือการดูแลเขาอยู่ ให้คุณกลับมาดูที่ตัวเองก่อนว่า คุณได้วางระบบวางกระบวนการสอนและวิธีของการสอนของคุณชัดเจนหรือยัง ถ้าชัดเจนแล้วเขาจะสามารถจัดการงานของเขาได้ และพนักงานคนนี้จะเป็นพนักงานคนที่ใช่ของคุณในอนาคตแน่นอน และกิจการคุณจะเจริญรุ่งเรืองต่อไป เพราะมีพนักงานคนนี้มาช่วยงานคุณ น้อมรับคำทำนายนี้พิมพ์ 99 ใต้คลิปได้เลยค่ะ